สวัสดีครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ จะเป็นการซ่อมบำรุงเครื่องตัดหญ้าสองจังหวะนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเก่านะครับที่ลูกค้านำมาซ่อมนะครับในวันนี้ อาอาการนะครับก็คือ อาจังหวะที่เราดึงสตาร์ทนะครับ เครื่องไม่ทำงานนะ ก็ เดาไปหลากหลาย สาเหตุนะครับที่ลูกค้านำมานะฮะแต่ว่า สำหรับผมก็วิเคราะห์ไปเบื้องต้นแล้วนะครับ ว่าเกิดจากอะไรนะครับ เครื่องนี้นะฮะก็ได้เสียหรือว่าพังมาสักระยะหนึ่ง ก็ทิ้งไว้ไม่ได้ใช้งานต่อ ก็สักประมาณ สอง ปีเห็นใจได้นะครับ ก็ วันดีคืนดีนะครับ ลูกค้าก็นำมาซ่อมเพราะว่าอยากจะใช้ เดี๋ยวดูนะครับว่าระบบลูกสูบคาบู แล้วก็ชุดลานสตาร์ท จะยังปกติไหมนะฮะเดี๋ยวอันดับแรกนะครับ คือลานสตาร์ทนี้ดึงไม่ได้นะครับ ตัวนี้ ดึงไม่ได้นะครับ ดึงออกมาแล้วก็ติด มาที่ติดแล้วก็ กลับเหมือนเดิมนะครับลานดีดกลับเหมือนเดิมก็ปกติ แต่พอถอดออกมานะครับ จะเห็นว่าชุดเขี้ยวด้านในนะครับ ที่เป็นพลาสติกนี้ มันเสียนะครับหรือว่าหมดคุณภาพแล้วนะครับสึกแล้วนะครับ ไม่เกาะ ทำให้ไม่เกาะ เปล่ด้านในนะครับ ก็คือเสีย เปลี่ยนใหม่นะ ต้องเปลี่ยนใหม่ อ่ะตัวใหม่ก็เราก็มีแล้วนะฮะ อ่า ราคาก็อยู่ที่ หลักร้อยนะครับ ไม่ถึงสามร้อยบาทนะครับ สามารถ เปลี่ยนได้ทันทีนะครับ ก็มีของทุกรุ่นนะครับ อยู่ที่ร้านก็มีของทุกรุ่นนะฮะ ถ้า ทุกท่านซ่อมนะครับ เกรงว่าจะไม่ปลอดภัยก็ถอดใบออกก่อนนะครับ ฝั่งนู้นก็เป็น เขตชุมชนนะครับ ร้านผมก็ อยู่ติดถนนก็ถอดใบออกก่อนนะครับ เพื่อความไม่ประมาทเผื่อใบมันหลุด หรือว่าคนเดินผ่านไปผ่านมาก็ อาจจะเป็นอันตรายได้นะอันดับแรกนะครับ ผมจะเปลี่ยนก่อน เปลี่ยนชุดลานนะครับ ชุดดึงสตาร์ทก่อน แล้วก็จะมาเช็คคาบูนะครับ เช็คระบบคลัตช์นะว่ามีปัญหาไหม จากนั้นแล้วก็จะมา ลอง test ดูนะครับว่า เครื่องจะใช้ได้หรือไม่นะครับอ่ะยังไงเดี๋ยวผมจะ ถ่ายเป็นช่วงๆให้ดูนะครับ ว่า ระบบเครื่องเครื่องนี้ยังปกติไหมนะครับ หากได้หรือไม่ได้อย่างไรเดี๋ยวจะแจ้งนะเดี๋ยวติดตามนะครับ โอเคนะเดี๋ยวเราขอเปลี่ยนก่อนแล้วกันนะครับ พอดีอยู่คนเดียวนะครับ ถ้าถ่ายไป <laughs> ทำไปมันจะช้านะครับ เดี๋ยวขอพักคลิปไว้นะเดี๋ยวจะมาอธิบาย ตามหลังแล้วกันนะครับ อ่าโอเคครับ หลังจากที่ได้ซ่อมแซมไปนะครับพักใหญ่ๆนะฮะก็ สรุปนะครับได้ว่า อ่าที่ทำไปทั้งหมดก็คือเปลี่ยนชุดสตาร์ทนะครับ ชุดนี้นะฮะ ล้างคาบูนะครับ ล้างคาบูคาบูก็สกปรกเพราะว่า มีแต่ฝุ่นนะครับ ทิ้งไม่นาน หัวเทียนนะครับ หัวเทียนสภาพนี้เลยนะฮะหัวเทียน ดำเมี่ยมแบบนี้เลยนะฮะมีแต่เขม่าก็คือทิ้งไว้เป็นปีๆฮะ สายน้ำมันนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับเปลี่ยนทิ้งหมดนะครับ สายน้ำมันชุดบล็อกต่างๆนะครับแล้วก็ดูชุดคลัตช์นะฮะมาแก้ไขสปริงไม่ยืดนะครับเวลาใช้งานเนี่ย จังหวะเหวี่ยงสปริงไม่ยืดนะครับก็ ทำการแก้ไขแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้เปลี่ยนนะครับเพราะเปลี่ยนก็จะเพิ่ม ค่าใช้จ่ายกับลูกค้าเดี๋ยวรอถามก่อนแต่ตอนนี้ก็พอใช้ได้อยู่นะครับสตาร์ทติดผสมสองทีในปริมาณที่เหมาะสมนะครับ อ่าก็แล้วแต่ท่านจะ เต็มถังหรือว่าครึ่งถังนะครับ ก็มีปริมาณที่หลายๆคนก็เคยเติมอยู่นะฮะสวิตช์ตัวนี้ก็เปิดปิดไม่ได้นะครับก็ซ่อมแล้วฉีด น้ำยากันสนิมแล้วก็ทำความสะอาดออกไปนะครับ อ่าโอเคนะครับก็คือจังหวะรอบที่มันต่ำลงสองจังหวะก็จะประมาณนี้นะครับก็จะดับลงไปนะฮะสตาร์ทใหม่ก็ติดเหมือนเดิมนะครับ อ่าก็เป็นว่าเสร็จสิ้นนะครับในการ ซ่อมเครื่องสองจังหวะตัวนี้นะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่าก็ฝากกด ถูกใจนะครับกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับหากใครสงสัยหรือมีปัญหาอะไรนะฮะก็ คอมเมนต์มาได้นะครับก็จะช่วยในการ ดูแลนะครับในการพูดคุยได้นะครับปรึกษาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ